วุ่นรักสาวบอดี้การ์ดตอนที่22บนถนน เฮ้ย มีคนยิงปืน บ้าจริง ถนนถูกปิดแล้ว ใครยิงปืน มีคนกำลังซุ่มยิง เขาอยู่ตรงนั้น ฉันต้องหลอกล่อพวกเขาให้ได้ จะได้ถ่วงเวลาให้อาเฟยได้นานขึ้น ไอ้เจ้าลูกกระต่ายน้อย แกคนเดียวบังอาจกล้ามาขวางทางฉันเหรอ อะไรกัน ไอ้ลูกกระต่ายน้อย กินหมัดของฉันไปซะ เฮ้ยเหยียน ลิงเย่ ระวังข้างหลังนาย รับทราบ อาก เป้าหมาย A และ B ถูกจัดการเรียบร้อย อาเฟย เป้าหมายมีเพียงคนเดียว อยู่ในตำแหน่ง2 นาฬิกา รับทราบ ใครน่ะ เป็นของพวกเราจริงด้วย ครับ รีบย้ายออกไปเปลี่ยนเป็นกล่องเปล่า โอเค นี่กล่องสุดท้ายแล้ว ทุกคนถอยทัพได้ อีกฝั่งหนึ่ง ลิงเย่ สับเปลี่ยนของเรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นฉันถอยแล้วนะ หายไปไหนแล้วล่ะ เจ็บชิบเป๋งเลย ไอ้เจ้านี่ มันมาทำอะไรกันแน่ หน้าโรงแรม ตรวจสอบของเรียบร้อยแล้ว เป็นของที่เราทำหายในล็อกนั้น โอเค งั้นก็ปล่อยให้พวกมันเสียใจกันไปเถอะ บ้านตระกูลเซียว แกว่าไงนะ โดนลอบโจมตีแต่ศัตรูหนีไปได้ รีบไปตรวจสอบสินค้าสิวะ ไอ้พวกโง่เอ้ย แย่แล้ว แย่แล้วครับ ของถูกสับเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไปเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาให้ฉันดูสิ เธออีกแล้วเหรอ สักวันหนึ่งฉันจะ โปรดติดตามตอนต่อไป เอากดผิด